คือว่าเราอะจับได้ว่าแฟนเราอะเขาไปแอบคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
ที่อายุน้อยกว่าเราเรียกว่ามากๆเลยอะค่ะ
อืม
อ่า ประมาณว่าเขาอ่าอายุสิบเก้า
Club Friday.
ความไม่ชัดเจนที่ชัดเจน
ที่เขาเป็นแบบนี้เพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นบอกให้เขามาบอกเลิกกับเรา
อือฮึ
อืม
เพราะเพราะว่าก็คือถ้าอยากจะคบกับเขาคุณต้องกลับไปเลิกกับภรรยาคุณนะเด็กคนนี้ถามว่าทำไมแฟนเราตอบไปว่าเพราะในเรื่องบนเตียงค่ะเขาเลิกกับเราไม่ได้เด็กผู้หญิงคนนั้นก็เลยประมาณเหมือนว่าอ่ะงั้นพี่เลิกกับหนูนะ
ค่ะ
แล้วพอพอเด็กคนนั้นหายไปแต่เราตอนนี้หนูก็ไม่ทราบว่าณปัจจุบันนี้นะคะเขาเลิกกันหรือยังเราไม่ทราบเขามาบอกเราว่าเขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม
คือแบบจากคนที่ไม่เคยแต่งตัวไม่เคยรักษาสุขภาพคือไม่เคยทำอะไรเลยอะค่ะ
อืม
เราก็เลยถามว่าแล้วทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้เขาบอกว่าเขาจะเอาชนะเด็กคนนั้นเพื่อที่เด็กคนนั้นเสียดายเขาเพราะความผิดเธอไงเธอเธอพลาดในเรื่องนั้นเธอไม่ให้ไม่ให้ฉันนอนด้วย
อืม
เขาก็เลยต้องไปหาทางอื่น
ถ้าจะเดินหน้าในการดูแลครอบครัวเรา เราต่างต้องปรับตัวเข้าหากันเหมือนกันนะคะ เราต่างต้องทำความเข้าใจ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบค่ะ เราต่างคนต่างมีข้อเสีย เธอ เธอรู้สึกว่าฉันเป็นข้อบกพร่องของฉัน แต่เธอใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยการที่ไปนอนกับอายุเด็กอายุสิบเก้าอ่ะ ไหนเรามาช่วยกันคนละไม้คนละมือในการทำให้ครอบครัวของเราอบอุ่นพร้อมพอ ไม่ใช่ลักษณะของการที่เธอต้องทำเป็นรักฉันเยอะๆด้วยนะจะได้แก้แค้นเด็ก ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าชีวิตของผู้ชายคนนี้ที่เป็นสามีเรา
ค่ะ
ขับเคลื่อนด้วยเด็กคนนั้นแทบจะตลอดเวลา
ถ้ายังอยากให้ครอบครัว เอ่อ จะบอกว่ากลับกลับมาเหมือนเดิมมันอาจจะไม่เหมือนเดิมหรอกนะแต่อย่างน้อยที่สุดนั้นยังยังยังเดินด้วยกันต่อไปได้อะเราเป็นคนอยู่ตรงกลางมากๆเลยพี่ว่าฟ้าต้องมีสติเยอะมากเลยอะค่ะ
อืมค่ะ
พยายามไหมก็กำลังพยายามแล้วตอนนี้ก็คือสิ่งกำลังพยายามจะเชื่อใจเขาอีกสักครั้งหนึ่ง
เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักมีปัญหา ก็ต้องช่วยกันแก้ทั้งสองคนค่ะ
อืม
และบางทีนะ ความพยายามอย่างเดียวมันไม่รู้เหมือนกันเวลาที่เราใช้คำว่าพยายามอะแปลว่าเราไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะ
ค่ะ หรือพยายามอยู่คนเดียวไม่ได้
อืม อืม
ครอบครัวจะมีความสุขจะอบอุ่นไม่ได้ไม่ใช่ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งพยายามอยู่คนเดียว การจะตัดสินใจว่าจะทำยังไงอะเอาจริงๆแล้วมันต้องหนูแหละเป็นคนตัดสินใจเอง
อืม
ถ้าหนูยังรู้สึกว่าในที่สุดแล้วหนูเห็นความสุขของลูก
ค่ะ
และหนูจะทำทุกอย่างเลย เพื่อความสุขของลูก หนูก็ลองดู เวลาแก้ปัญหาแบบนี้ต้องไม่หลอกตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ต้องต้องคุยกันจนจับมือแล้วช่วยกันแก้
ค่ะ สำคัญสุด
ได้ค่ะ
นะคะ
ก่อนจะไปไปหาจุดแก้ปัญหา
ลองดู
คุยกันสองคนก่อนว่าความต้องการในการเดินหน้าของชีวิตคู่นี้ของเรา
ค่ะ
อันนี้คือขั้นตอนแรกก่อนเลยนะ
ของทั้งสองคน
ค่ะ
ของสองคนยังไม่ต้องไปถึงการแก้ปัญหาเลยค่ะ
พร้อมๆกัน
เธออยากให้เป็นแบบไหน และฉันอยากให้เป็นแบบไหน ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
ความไม่ชัดเจนที่ชัดเจน